โรงแรมดีต้องมีอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ขับเคลื่อนเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวล วันนี้กฤษนะทัวร์ยกล้อ พาไปเยี่ยมชม และสำรวจอารยสถาปัตย์กันที่ โรงแรม STAYBRIDGE SUITES Bangkok สุขุมวิทจะพร้อมรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
โรงแรมของเรานะคะชื่อ STAYBRIDGE SUITES นะคะใน Southeast Asia เนี่ยตอนนี้มีอยู่ 2 ที่นะคะก็คือแห่งแรกก็คือโรงแรม STAYBRIDGE SUITES Bangkok ทองหล่อนะคะและอีกที่หนึ่งก็คือโรงแรม STAYBRIDGE SUITES Bangkok สุขุมวิท 24 นะคะก็คือที่นี่นะคะเราเปิดให้บริการมาประมาณ 1 ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะโรงแรมมีทั้งหมด 411 ห้องค่ะตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท 24 เลยนะคะก็หลักๆจะมี 3 จุดนะคะที่อยากจะแนะนำส่วนแรกก็คือจะเป็นในส่วนของห้องพักนะคะห้องพักของโรงแรมเราเนี่ยจะเรียกว่า fully kitchenette นะคะก็คือจะมีในส่วนของห้องครัวนะคะบริการในส่วนของเตาไฟฟ้าอุปกรณ์ครัวต่างๆครบครันนะคะมีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากห้องพักในส่วนของโรงแรมทั่วไป ส่วนที่2นะคะก็คือเป็นส่วนในของ Social Night ค่ะที่เป็นกิจกรรมพิเศษที่เรามีให้แขกนะคะก็คือจะคล้ายๆกับ Happy Hour ในโรงแรมทั่วไปนะคะแต่จุดเด่นของเราเนี่ยจะเป็น Complimentary ค่ะก็คือลูกค้าทุกท่านที่เข้าพักกับเราสามารถจอยในส่วนของ Social Night ได้เลยค่ะซึ่งเราให้บริการ 3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเรามีห้องพักพิเศษนะคะที่เราเรียกว่า accessible room นะคะซึ่งจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะก็ตั้งแต่ประตูห้องพักเลยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าปกติแล้วก็ตัวห้องพักเองเนี่ยเราจะเป็น connecting กับอีกห้องหนึ่งทวินในกรณีที่ต้องการผู้ดูแลหรือผู้ติดตามพิเศษในส่วนของลิฟต์เองก็จะเป็นปุ่มกดต่างๆที่จะสามารถสะดวกสบายต่อผู้เข้าพักที่สามารถใช้วีลแชร์ค่ะ ค่ะในส่วนของห้องพักนะคะก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะคะตั้งแต่ไมโครเวฟนะคะเครื่องซักผ้าแล้วก็มีเตาไฟฟ้าที่สามารถใช้ทำอาหารได้ด้วยถัดมานะคะในส่วนของห้องน้ำค่ะก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะที่สามารถนำวีลแชร์เข้าได้นะคะข้างในห้องน้ำเองก็จะมีราวจับนะคะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็มีปุ่มเรียกนะคะในกรณีฉุกเฉิน Emergency ต่างๆนอกจากนี้แล้วด้านห้องอาบน้ำนะคะก็จะมีราวจับเช่นกันนะคะแล้วก็มีเก้าอี้นะคะเอาไว้ให้ ลูกค้านะคะสามารถใช้ได้ค่ะ โรงแรม STAYBRIDGE กรุงเทพแบงคอกสุขุมวิท 24 นะคะรอให้ทุกคนมาเข้าพักกับเรานะคะไม่ว่าท่านจะเดินทางกับครอบครัวกับเด็กเล็กนะคะหรือว่ากับผู้สูงอายุนะคะทางเราพนักงานทุกคนรอต้อนรับให้บริการทุกท่านอยู่ค่ะ Welcome Home ค่ะ